มวล เป็นปริมาณเนื้อของสสารทั้งหมดที่ประกอบกันเป็นวัตถุ มีหน่วยเป็นกรัมหรือกิโลกรัม มวลของวัตถุจะไม่เปลี่ยนแปลงไม่ว่าวัตถุจะไปอยู่ที่ใดบนโลกหรือในอวกาศ แต่ถ้ามีเนื้อของวัตถุบางส่วนหลุดออกไป หรือเพิ่มเข้ามา วัตถุจึงจะเปลี่ยนแปลง น้ำหนัก เป็นค่าของแรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อมวลของวัตถุต่างๆบนโลก โดยดึงดูดให้วัตถุตกลงมาที่พื้นโลก น้ำหนักมีหน่วยเป็นนิวตัน แรงโน้มถ่วงของโลก เป็นแรงที่โลกกระทำต่อมวลของวัตถุทุกชนิดบนโลก และวัตถุที่อยู่ใกล้โลก เช่น ใบไม้ร่วง ฝนตก เซอร์ไอแซค นิวตัน ผู้ค้นพบทฤษฎีแรงโน้มถ่วงของโลก เป็นการค้นพบโดยบังเอิญจากการสังเกตผลแอปเปิลที่หลุดจากต้นแล้วร่วงหล่นสู่พื้น ประโยชน์ของแรงโน้มถ่วงของโลก ทำให้เรายืนอยู่บนโลกได้โดยไม่ลอยไปลอยมา ทำให้สิ่งของต่างๆไม่ลอยไปลอยมาในอากาศ ทำให้น้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ ทำให้น้ำฝนตกลงสู่พื้นโลก ข้อจำกัดที่เกิดจากแรงโน้มถ่วงของโลก การทำกิจกรรมบางอย่างที่สวนทางกับแรงโน้มถ่วงของโลก จะทำให้รู้สึกเหนื่อยและทำได้ลำบาก เช่น ทำให้มนุษย์ไม่สามารถกระโดดให้สูงขึ้นไปมากๆได้ หรือเมื่อทำสิ่งของบางอย่างหล่นพื้นจะทำให้ชำรุด หรือทำให้ยกสิ่งของที่มีน้ำหนักมากๆไม่ได้ มวลมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุ โดยวัตถุที่มีมวลมากจะเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ได้ยากกว่าวัตถุที่มีมวลน้อย กิจกรรมที่ 1.2 มวลและน้ำหนักสัมพันธ์กันอย่างไร ตอนที่ 1 ให้สังเกตเครื่องชั่งสปริงแบบแขวนในใบความรู้และบันทึกผลโดยการวาดรูป 2. ดึงข้อเกี่ยวของเครื่องชั่งสปริงในแนวดิ่ง โดยดึงให้สปริงยืดมากขึ้นเรื่อยๆจำนวน 3 ครั้ง และ 3. สังเกตตัวเลขที่เครื่องชั่งสปริงแบบแขวนอ่านค่าได้ และบันทึกค่าของแรงที่อ่านได้จากเครื่องชั่งสปริงลงในตาราง 1 ตารางที่ 1 ค่าของแรงที่อ่านได้จากเครื่องชั่งสปริง เมื่อดึงให้สปริงยืดมากขึ้นเรื่อยๆ ครั้งที่ 1 ค่าของแรงที่อ่านได้จากเครื่องชั่งสปริงเป็น 8 นิวตัน ครั้งที่ 2 อ่านค่าได้ 9 นิวตัน และครั้งที่ 3 อ่านค่าได้ 10 นิวตัน ตอนที่ 2 1. สังเกตถุงทราย จากนั้นนำถุงทราย 1 ถุงมาแขวนกับขอเกี่ยวของเครื่องชั่งสปริง 2. เมื่อถุงทรายอยู่นิ่ง สังเกตและบันทึกค่าของแรงที่อ่านได้จากเครื่องชั่งสปริงลงในตาราง 2 ตาราง 2 ค่าของแรงที่อ่านได้เมื่อแขวนถุงทรายกับเครื่องชั่งสปริง จำนวนถุงทราย 1 ถุง ค่าที่อ่านได้บนถุงทราย 500 กรัม ค่าของแรงที่อ่านได้จากเครื่องชั่งสปริงได้ 5 นิวตัน จำนวนถุงทราย 2 ถุง ค่าที่อ่านได้บนถุงทราย 1,000 กรัม ค่าของแรงที่อ่านได้จากเครื่องชั่งสปริงได้ 10 นิวตัน ต่อไปเรามาตอบคำถามกันนะคะ ข้อที่ 1 เครื่องชั่งสปริงเป็นเครื่องมือที่ใช้วัดค่าอะไร เครื่องชั่งสปริงใช้วัดค่าของแรงที่ใช้ดึง ข้อที่ 2 เมื่อดึงเครื่องชั่งสปริงให้ยืดมากขึ้นเรื่อยๆ ค่าของแรงที่อ่านได้จากเครื่องชั่งสปริงแตกต่างกันหรือไม่อย่างไร เมื่อดึงเครื่องชั่งสปริงให้ยืดมากขึ้นเรื่อยๆ ค่าของแรงที่อ่านได้จากเครื่องชั่งสปริงจะแตกต่างกัน เมื่อดึงเครื่องชั่งสปริงให้ยืดมากขึ้น หมุดของเครื่องชั่งสปริงจะเลื่อนลงมา ทำให้อ่านค่าของแรงได้มากขึ้น ข้อที่ 3 ค่าที่อ่านได้บนถุงทราย 1 ถุงมีค่าเท่าใด และเป็นค่าอะไร ค่าที่อ่านได้บนถุงทราย 1 ถุงมีค่า 500 กรัม ซึ่งเป็นค่ามวลของถุงทราย ข้อที่ 4 ค่าที่อ่านได้จากเครื่องชั่งสปริงเมื่อแขวนถุงทรายไว้นิ่งๆ คือค่าอะไร ค่าที่อ่านเมื่อแขวนถุงทรายไว้นิ่งๆ เป็นค่าของแรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อถุงทรายหรือน้ำหนักของถุงทราย ข้อ 5 เมื่อเพิ่มมวลของถุงทรายให้มากขึ้น ค่าน้ำหนักที่อ่านได้จะเป็นอย่างไร เมื่อเพิ่มมวลของถุงทรายให้มากขึ้น ค่าน้ำหนักที่อ่านได้ก็จะมีค่ามากขึ้น ข้อที่ 6 จากกิจกรรมนี้ค้นพบอะไรบ้างเกี่ยวกับการวัดน้ำหนักและความสัมพันธ์ระหว่างมวลและน้ำหนัก เมื่อออกแรงดึงขอเกี่ยวของเครื่องชั่งสปริงมากขึ้น ค่าของแรงที่อ่านได้จะมากขึ้น และเมื่อแขวนถุงทรายกับเครื่องชั่งสปริงแล้วถุงทรายอยู่นิ่ง จะทำให้รู้ค่าของแรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อถุงทรายหรือน้ำหนักของถุงทรายได้ ต่อไปเป็นกิจกรรมที่ 1.3 มวลมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุอย่างไร คำถามข้อที่ 1 นะคะ มวลของวัตถุและการเคลื่อนที่ของวัตถุมีความสัมพันธ์กันหรือไม่อย่างไร มีความสัมพันธ์กัน โดยวัตถุที่มีมวลมากจะเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่หรือเคลื่อนย้ายได้ยากกว่าวัตถุที่มีมวลน้อย ดังนั้นมวลของวัตถุจึงมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุ มวลและการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุ ภาพที่ 1 ตู้ไม้ในภาพมีมวลมาก ทำให้มีผลต่อการเคลื่อนที่อย่างไร ทำให้วัตถุเปลี่ยนแปลงเคลื่อนที่หรือเคลื่อนย้ายได้ยาก ส่วนภาพที่ 2 นะคะ หนังสือในภาพมีมวลน้อย ทำให้มีผลต่อการเคลื่อนที่อย่างไร ทำให้วัตถุเปลี่ยนแปลงเคลื่อนที่หรือเคลื่อนย้ายได้ง่ายค่ะ 3 มวลและน้ำหนักมีความสัมพันธ์กันอย่างไร โลกจะดึงดูดวัตถุที่มีมวลมากด้วยแรงมาก จึงทำให้วัตถุนั้นมีน้ำหนักมาก และโลกจะดึงดูดวัตถุที่มีมวลน้อยด้วยแรงน้อย จึงทำให้วัตถุนั้นมีน้ำหนักน้อย ข้อที่ 4 รถชนิดต่างๆที่แล่นอยู่บนถนนมีหลายขนาดด้วยกัน ซึ่งรถที่มีขนาดใหญ่จะมีมวลมาก จึงเคลื่อนที่ได้ยากกว่ารถที่มีขนาดเล็ก นักเรียนเห็นด้วยหรือไม่ เพราะอะไร ข้อนี้นักเรียนสามารถตอบได้ทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยนะคะ เรามาดูถ้าตอบว่าเห็นด้วย เพราะรถขนาดใหญ่จะมีมวลมากกว่ารถขนาดเล็ก จึงมีผลทำให้รถขนาดใหญ่เปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่หรือเคลื่อนย้ายได้ยากกว่ารถที่มีขนาดเล็ก แต่ถ้าหากไม่เห็นด้วย เพราะรถขนาดใหญ่สามารถเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่หรือเคลื่อนย้ายได้เร็วเหมือนรถขนาดเล็ก หากรถขนาดใหญ่วิ่งด้วยความเร็วสูงมาก ข้อที่ 5 เพราะเหตุใดเมื่อเราเดินขึ้นบันไดจึงรู้สึกเหนื่อยกว่าการเดินลงบันได เพราะว่าเป็นการเดินสวนทางกับแรงโน้มถ่วงของโลก จึงทำให้ต้องออกแรงมากขึ้น ข้อที่ 6 นักเรียนคิดว่าระหว่างรถบรรทุกหินกับรถตู้ รถคันใดสามารถเคลื่อนที่ได้ง่ายกว่ากัน เพราะอะไร รถตู้เคลื่อนที่ได้ง่ายกว่ารถบรรทุกหิน เพราะรถตู้เป็นรถที่มีขนาดเล็ก มีมวลน้อยกว่า และมีน้ำหนักน้อยกว่ารถบรรทุกหิน รถตู้จึงเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ได้ง่ายกว่ารถบรรทุกหิน ซึ่งมีขนาดใหญ่ มีมวลมากกว่า และมีน้ำหนักมากกว่า ข้อที่ 7 อ่านข้อมูลที่กำหนดให้แล้วตอบคำถามนะคะ เรื่องนักบินอวกาศบนดวงจันทร์ มวลของดวงจันทร์น้อยกว่ามวลของโลกมาก แรงโน้มถ่วงบนดวงจันทร์จึงน้อยกว่าบนโลกถึง 6 เท่า ดังนั้นนักบินอวกาศจะมีน้ำหนักบนดวงจันทร์ลดลง 6 เท่า ทำให้เคลื่อนไหวร่างกายและเคลื่อนที่ได้สะดวก ในทางกลับกันบนดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ มีแรงดึงดูดมากกว่าโลกถึง 2.5 เท่า หากนักบินอวกาศยืนอยู่บนดาวพฤหัสบดี น้ำหนักจะเพิ่มมากขึ้น จึงทำให้แม้แต่การเดินก็ทำได้ยากลำบาก มาดูคำถามข้อที่ 1 กันนะคะ ถามว่า เมื่อดวงจันทร์มีแรงดึงดูดน้อยกว่าโลกถึง 6 เท่า นักเรียนคิดว่าจะส่งผลต่อภารกิจสำรวจดวงจันทร์อย่างไรบ้าง ทำให้นักบินอวกาศสามารถเคลื่อนที่ได้สะดวกมากขึ้น รวมไปถึงนักบินอวกาศสามารถหิ้วหรือเคลื่อนย้ายเครื่องมือต่างๆที่มีน้ำหนักมากได้ง่ายขึ้น ข้อที่ 2 หากนนท์ชั่งน้ำหนักของตนเองบนโลกได้ 60 นิวตัน เมื่อไปอยู่บนดวงจันทร์ นนท์จะมีน้ำหนักเท่าไหร่ เมื่ออยู่บนดวงจันทร์ นนท์จะมีน้ำหนักเท่ากับ 10 นิวตัน นนท์ไปชั่งน้ำหนักบนดาวพฤหัสบดี นนท์จะมีน้ำหนักเท่าไหร่ ให้แสดงวิธีการคิดด้วยนะคะ นนท์อยู่บนโลกมีน้ำหนัก 60 นิวตัน เมื่อไปอยู่บนดาวพฤหัสบดี มีแรงโน้มถ่วงมากกว่าโลก 2.5 เท่า ดังนั้นน้ำหนักของนนท์บนดาวพฤหัสบดีก็คือเอา 60 คูณด้วย 2.5 เท่า จะได้เท่ากับ 150 นิวตัน ต่อไปเป็นแบบฝึกหัดท้ายบทนะคะ ข้อที่ 1 ชั่งวัตถุชิ้นหนึ่งที่ประเทศไทย พบว่าวัตถุมีมวล 1 กิโลกรัม และมีน้ำหนัก 9.8 นิวตัน 1.1 ถ้านำวัตถุนี้ไปชั่งที่บริเวณขั้วโลกเหนือ วัตถุจะมีมวลและน้ำหนักเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่ อย่างไร มวลไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ แต่น้ำหนักเปลี่ยนแปลง โดยน้ำหนักจะเพิ่มขึ้น 1.2 ถ้านำวัตถุนี้ไปชั่งที่สถานีอวกาศที่อยู่นอกโลก วัตถุจะมีมวลและน้ำหนักเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไร มวลไม่เปลี่ยนแปลง แต่น้ำหนักเปลี่ยนแปลงนะคะ โดยน้ำหนักจะลดลงจนเกือบจะไม่มีน้ำหนัก ข้อที่ 2 รถบรรทุกและรถจักรยานยนต์วิ่งด้วยความเร็วเท่ากัน เมื่อต้องหยุดที่สัญญาณไฟจราจร โดยเบรกด้วยแรงเท่าๆกัน รถคันไหนจะหยุดได้ยากกว่ากัน เพราะเหตุใด รถบรรทุกจะหยุดได้ยากกว่านะคะ เพราะว่ารถบรรทุกมีมวลมากกว่า จึงเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ได้ยากกว่า ข้อที่ 3 ถ้าเราอยู่ที่เชิงเขากับยอดเขา แรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อตัวเราจะเท่ากันหรือไม่ อย่างไร ไม่เท่ากัน โดยแรงโน้มถ่วงของโลกบริเวณยอดเขาจะมีค่าน้อยกว่าบริเวณเชิงเขา ข้อที่ 4 นัทต้องการโยนลูกบอล 3 ลูก ดังรูปไปให้เพื่อน แรงที่ใช้ในการโยนลูกบอลแต่ละลูกแตกต่างกันหรือไม่ อย่างไร แรงที่นัทใช้ในการโยนลูกบอลแต่ละลูกแตกต่างกัน โดยนัทต้องออกแรงมากที่สุด เมื่อโยนลูกบอล C ซึ่งมีมวลมากที่สุด และออกแรงน้อยลง เมื่อโยนลูกบอล A และ B ซึ่งมีมวลน้อยตามลำดับ